สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันในวันพุธกลางสัปดาห์ในตอนของ อี พี ที่ชื่อว่าไฟนรกคอกขังตายนะคะ ซึ่งวันจันทร์อังคารฝนก็นำเรื่องราวของโรงงานตุ๊กตาเคเดอร์นะคะ ที่ถูกไฟไหม้และในการเกิดเหตุครั้งนั้นเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองร้อย รายด้วยกัน แล้วก็เมื่อวานก็จะเป็นคิวของโรงแรมนะคะ Royal Beach ที่พัทยานะคะ ที่ถูกไฟไหม้จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจาก เปลวไฟที่เกิดลุกไหม้ในห้องครัวเท่านั้น แต่ด้วยความที่บุคลากรรวมไปถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่ติดตั้งในระบบดับเพลิงในปีนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อย เอ่อทั่วถึงเท่าไหร่นะ ก็เลยเกิดความเสียหายทั้งทางด้านชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมากเลย สำหรับวันนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวในตอนของไฟนรกคอกขังตายนะคะ จะพาทุกท่านย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนอื่นจะเกริ่นเข้าเรื่องราวต้องขอแนะนำช่องทางในการติดตามรับฟังสักนิดหนึ่ง ตอนนี้เราได้เปลี่ยนระบบการออกอากาศเนี่ยมาเน้นทาง เอ่อ YouTube เป็นหลักแล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ของเราได้ในทาง YouTube โดยพิมพ์ค้นหาคำว่า RMUTP Live นะคะ แล้วอย่างไรก็ตามในนั้นก็จะมีรายการต่างๆให้ติดตามรับฟังกัน แล้วคุณผู้ฟังก็สามารถกดถูกใจกดติดตามได้นะคะ เพื่อเวลาเราอัปโหลด อี พี ใหม่ๆเข้าไปจะได้มีกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เตือนให้คุณผู้ฟังได้เข้าไปติดตามรับฟัง รวมไปถึงสามารถติดตามรับฟังผ่านทาง Facebook ของเรานะคะ RMUTP Live เช่นกัน อีกในไม่ช้านะคะ ก็จะกลับมารับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ออนไลน์ ดอท RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ได้ด้วยเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายการ สิบ นาทีคดีดังจะพาทุกท่านย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ มันได้เกิดเหตุเศร้าสลดใจเกิดขึ้นถ้าใครยังจำได้นะคะ เพราะว่าค่ำคืนของวันที่ สิบสาม เข้าวันที่ สิบสาม พอดีเลยแน่นอนว่าในช่วงนั้นเนี่ยผู้คนกำลังเดินทางกลับบ้าน ช่วงเทศกาลเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์เนี่ยคนเดินทางกลับบ้านเยอะมากๆ ถ้าใครได้ติดตามข่าว มันก็จะมี เจ็ด วันอันตรายนะคะสำหรับการเดินทาง ข่าวนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวที่สร้างความสยดสยอง แล้วก็โศกเศร้าเสียใจให้กับ ผู้คนที่รับรู้ข่าวรวมไปถึงญาติพี่น้องที่ต้องสูญเสียญาติด้วยนะคะ เพราะว่า ในค่ำคืนของวันที่ สิบสาม เวลาสักประมาณเที่ยงคืนครึ่ง อยู่ๆนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนื่องจากรถทัวร์สายหนึ่งนะคะ เกิดยางระเบิด แต่ว่าเหตุการณ์ความรุนแรงในครั้งนั้นนะคะ มันเกิดไฟไหม้ลุกท่วมรถทัวร์คันดังกล่าว จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง ห้า ศพด้วยกัน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ เอ่อ รวมๆแล้วเป็น สิบ คนเลยนะคะ เหตุสยองรับสงกรานต์ในครั้งนั้นนะคะ นั่นก็คือไฟไหม้รถทัวร์สองชั้น เรียกได้ว่าย่างสดผู้โดยสารกว่า ห้า ศพคาซากรถไฟ คอกบาดเจ็บระนาวกันเป็นสิบสิบคนนะคะ โดยชนวนเหตุอย่างที่บอกค่ะ มันเกิดมาจากเหตุที่ยางล้อหลังเนี่ยระเบิด แต่พอระเบิดแล้วนะคะ มันทำให้เกิดประกายไฟกระเด็นเข้าไปติดที่ห้องเครื่องค่ะ ทำให้ไฟนั้นลุกลามอย่างรวดเร็ว รวมไปถึงรถทัวร์คันดังกล่าวนะคะ มีแก๊สที่รั่วฟุ้งอยู่ด้วยนะคะ พอแน่นอนล่ะค่ะว่าไฟกระเด็นไปห้องเครื่องและบวกกับแก๊สที่รั่วอยู่กระจายเต็มรถค่ะ เลยทำให้เกิดไฟคอก โชเฟอร์ในขณะนั้นรีบจอดรถเข้าข้างทางเปิดประตูให้ผู้โดยสารเนี่ยหนีตายกันอย่างโกลาหลค่ะ แต่ว่าก็มีเหยื่อเคราะห์ร้ายเป็นผู้ใหญ่สามคนและก็เด็กอีกสองคนติดอยู่ชั้นบนหนีออกมาไม่ได้ และก็ถูกไฟนรกคอกขังตายคารถเลยนะคะ ซึ่งตำรวจผู้ที่ได้รับแจ้งเหตุในขณะนั้นนะคะ เอ่อ ก็คืออุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ ในอย่างที่บอกก็คือช่วงของวันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เวลาสักประมาณเที่ยงคืนครึ่ง พลตำรวจโทชูเกียรติชัยวิเศษนะคะ ซึ่งในขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นสารวัตรสอบสวนอยู่สภ.บ้านเฮดนะคะจังหวัดขอนแก่น ได้รับแจ้งว่ามีเหตุไฟไหม้รถทัวร์ผู้โดยสาร แล้วก็มีผู้เสียชีวิตรวมไปถึงมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก บนถนนมิตรภาพ บ้านหนองขาม ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านเฮดนะคะ พอได้รับแจ้งแจ้งเหตุนะคะ ท่านก็รีบไปรายงานผู้บังคับบัญชา นำกำลังตำรวจไปประสานรถดับเพลิง และก็รถกู้ชีพรุดไปณที่เกิดเหตุ พอไปถึงที่เกิดเหตุนะคะ ก็พบว่ามีรถโดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่ง สายบึงกาฬกรุงเทพมหานคร ซึ่งลักษณะรถทัวร์ในครั้งนั้นก็คือรถทัวร์สองชั้นของบริษัท สี่ศูนย์เจ็ด พัฒนาทัวร์จำกัด หมายเลขข้างรถก็คือ ยี่สิบส อง สามสิบสี่ ทะเบียน สิบ ขีดเจ็ดสามแปดเจ็ด อุดรธานี ณ ที่เกิดเหตุก็คือจอดอยู่ริมถนน มีไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง ท่ามกลางความแตกตื่นตกใจของผู้โดยสารค่ะ ที่พากันวิ่งหนีตายออกมาจากรถอย่างโกลาหลเลยทีเดียว เจ้าหน้าที่พอไปถึงก็ระดมฉีดน้ำสกัดนะคะ แต่ว่าด้วยรถยนต์ก็คือมันประกอบไปด้วยแก๊ส ประกอบไปด้วยน้ำมัน แล้วก็เปลวไฟ ทำให้การสกัดฉีดน้ำในครั้งนั้นใช้เวลายาวนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ จนควบคุมเพลิงได้สำเร็จ หลังเพลิงสงบลงนะคะ ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบข้างในซากรถ ก็ต้องพบกับภาพที่น่าสลดหดหู่ใจ เพราะว่ามีผู้โดยสารเสียชีวิต ห้า ศพด้วยกัน ทั้ง ห้า ศพนะคะ ถูกไฟคอกร่างดำเลยทีเดียว แล้วก็ในขณะนั้นก็คือไฟไหม้เป็นตอตะโกอยู่บนชั้นสองของรถยนต์ เป็นศพชายสองศพ หญิงหนึ่งศพ แล้วก็เด็กชายหนึ่งศพ รวมไปถึงมีเด็กหญิงอีกหนึ่ง อีกหนึ่งศพนะคะ รวมแล้วก็คือห้าศพด้วยกัน แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบสอง คน เจ้าหน้าที่กู้ภัยทยอยนำตัวส่งโรงพยาบาลสิรินธร และก็โรงพยาบาลขอนแก่นในขณะนั้น ส่วนผู้โดยสารอีก สิบหก คนที่นั่งมาด้วยก็ปลอดภัย สอบถามผู้โดยสารที่รอดชีวิตนะคะ ก็ทราบว่ารถทัวร์คันดังกล่าวเนี่ยรับผู้โดยสารออกจากสถานีขนส่งบึงกาฬ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร แวะรับผู้โดยสารที่อุดรธานีและขอนแก่น ก่อนเดินทางต่อแล้วก็มาณจุดเกิดเหตุ มาถึงก็คือยางแตกนะคะ มีเสียงยางเนี่ยแตกดังสนั่นเลย หลังแตกแล้วนะคะ ก็เกิดประกายไฟติดที่ห้องเครื่อง ลุกลามขึ้นมายังห้องผู้โดยสารอย่างรวดเร็ว มีแก๊สรั่วฟุ้งกระจายเต็มคันรถ พนักงานขับรถรีบจอดเข้าข้างทางเปิดประตูให้ผู้โดยสารทั้งหมดวิ่งหนีตายออกจากคันรถกันจ้าละหวั่นเลยนะคะ ผู้ตายทั้งห้ารายเนี่ยอยู่บนชั้นสอง ก็ทำให้เขานั้นหนีออกมาไม่ทันนะคะ ก็ถูกไฟคอกเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยองนะคะ เช้าวันเดียวกันนั่นเองนะคะ ทางพลตำรวจตรีพุทธิพงษ์มุสิกูลนะคะ ซึ่งท่านเป็นผบก.พ.จังหวัดขอนแก่น ก็เดินทางไปที่สภ.บ้านเฮดไปสอบปากคำนายภักดีคำคอนอายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นพนักงานขับรถทัวร์คันดังกล่าว ที่เกิดเหตุนะคะ ก็พนักงานขับรถไม่ได้รับบาดเจ็บ ในขณะนั้นก็มีการแจ้งข้อหาว่ากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ส่วนรถทัวร์คันดังกล่าวนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการเก็บ แล้วก็ไปไปตรวจสอบนะคะว่าได้ผ่านมาตรฐานการขนส่งหรือเปล่านั่นก็คือมีการตรวจเช็คระบบ เอ่อเครื่องยนต์หรือเปล่านะคะ ผ่านตรอมาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพอตรวจสอบแล้วเนี่ยก็พบว่ารถยนต์คันดังกล่าวหรือรถทัวร์คันดังกล่าวเนี่ย ก็ ทำตามทุกขั้นตอนก็คือมีการตรวจอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทางด้าน ตำรวจนะคะหลังจากสอบปากคำพนักงานก็ทราบว่าคนขับรถเนี่ยพาผู้โดยสารมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร อย่างที่บอกว่าขณะวิ่งรถมาถึงช่วงก่อนเข้าเขตบ้านเฮดเนี่ยเพียงสองร้อยเมตรเท่านั้นยางล้อด้านหลังฝั่งขวาเกิดระเบิดเสียงดังสนั่น ก่อนจะเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็วตัวคนขับรถเองให้การว่าเขานั้นได้พยายามประคองรถเข้าจอดเข้าข้างทางแล้วก็เปิดประตูให้ผู้โดยสารเนี่ยหนีออกมาเรียกได้ว่าในขณะนั้นคนขับรถก็มีสติเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็จะเห็นหลายๆข่าวว่า เออพอเกิดเหตุคนขับรถก็ชอบหนีไปโดยในทันทีแต่ว่ามันเกิดเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นเนื่องมาจากว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถทัวร์สองชั้นนะคะชั้นบนเนี่ยมันก็คือทางลงมันก็จะแคบๆหน่อย จึงทำให้ผู้โดยสารเนี่ยหนีออกมาไม่ทันนะคะก็เสียชีวิตอยู่ในรถยนต์รถทัวร์คันดังกล่าวห้าศพด้วยกันแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสิบสองคนอีกสิบหกคนก็ปลอดภัยดีแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะสำลักควันแล้วก็ ถูกไฟคอกเล็กน้อยตามร่างกายนะคะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สำหรับการตรวจแอลกอฮอล์และสารเสพติดพนักงานขับรถนะคะก็ไม่มีการพบทั้งแอลกอฮอล์แล้วก็ยาเสพติดแต่เพียงอย่างไรนะคะตำรวจก็ เร่งหาเบาะแสนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยก็มีพรบคุ้มครองนะคะเจ้าหน้าที่ประกันภัยก็เดินทางมาที่สภ.บ้านเฮดแล้วก็มีการทำเรื่องชดเชยค่าสินไหมให้กับผู้ประสบเหตุในครั้งนั้นนะคะ จากการตรวจสอบก็พบว่ารถทัวร์นะคะทำประกันอยู่กับบริษัทวิริยะประกันภัยวงเงินอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทพรบรถยนต์ ห้าแสน บาทประกันชั้นหนึ่งนะคะ ห้าแสน บาทและประกันผู้โดยสารที่นั่งละ หนึ่งแสน บาทนะคะก็ครั้งผู้ก่อเอ่อในการเกิดเหตุในครั้งนั้นก็ได้รับเยียวยากันไปส่วนผู้เสียชีวิตทั้งห้าศพนะคะถูกนำร่างที่ถูกไฟคอกเนี่ยจนระบุตัวตนไม่ได้ก็ไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วก็รอญาติ มารับตัวไปบำเพ็ญกุศลต่อไปในครั้งนั้นนะคะสืบทราบนะคะว่าหนึ่งในนั้นก็ทราบชื่อเป็นนางสาวสุกัญญาเกตหอมอายุเพียงยี่สิบปีเท่านั้นเป็นชาวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะอย่างไรก็ตามก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตทั้งห้าคนด้วยนะคะอย่างที่บอกก็ว่าเหตุการณ์การไฟไหม้ในทุกๆครั้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเกิดมาจากความประมาทความหละหลวมแล้วก็อุบัติเหตุ ไฟไหม้เนี่ยเกิดด้วยไม่กี่ประการค่ะก็คือเกิดขึ้นโดยเนื้อมือมนุษย์เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะมนุษย์ก็ อุบัติเหตุหรือความประมาทต่างๆก็จะเกิดไฟไหม้ได้นะคะอย่างตัวฝนเองเนี่ยเพิ่งอบรมดับเพลิงมานะคะก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีความระมัดระวังก่อนออกจากบ้านมากขึ้นนะคะก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยคอยตรวจเช็คอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเก่ามันชำรุดหรือเปล่าหรือเราปิดเราถอดปลั๊กปิดสวิตช์อย่างครบถ้วนแล้วหรือยังเพราะบางทีนะคะเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยมันก็ ไม่เข้าใครออกใครนะคะพอเกิดขึ้นแล้วมันก็สร้างความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินอย่างไรก็ระมัดระวังกันมากๆนะคะ สำหรับวันนี้รายการสิบนาทีคดีดังคงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้อย่างไรก็ตามติดตามรับฟังกันได้อีกสอง episode ในตอนของไฟนรกคอกขังตายวันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวของเหตุการณ์ใดอีกนั้นติดตามรับฟังกันได้ทาง RMUTP Live Facebook แล้วก็ YouTube นะคะวันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ